สบายดีเอฟซี FC, ทุกคนยินดีตอนทับเข้าสูสองแมตตี้โอ้ให้เกียร์รดแมตตี้สบายบานส่วนเดอวันนี้เฮาก็สิได้เดินทางอีกแล้วนะทุกคนรู้สึกว่าเดินทางดูดูที่เฮาเดินทางนี่ก็คืออันแม่แมตตี้นะ่ะสิไปกวดนะ้องเพิ่นเข้าวงหมอด,ด่วนเนาะโทรมาหาแมตตี้นะ่ะสองสายแมตตี้นอนอันเอาอามีนอนแล้วก็รับไปนน้ามามีนะจักเมื่อยเอียงก็เลย แล้วก็เลยรับแล้วก็เพิ่นโทรมาเฮากบ็บไริรัทเนาะเพิ่นก็โทรหาอลันอลันแต่เข้ามาปลุกเมตีว่ะแม่น่ะเจ็บหลังแหง้งเจ็บเจ็บแบบหายใจกับเครื่องค่ะนะทุกคนเวลาหายใจกับแบบเจ็บปับป๊บๆ่นะแล้วก็เวลาย่างแบบเขาต่งโตนี่นะเจ็บเพื่อนน่ะก็จมเจ็บมาลายเมื่อหลายวันแลวแมตีกระบ,บอกแล้วว่าตอนเจ้าบ่ทัทนได้เจ็บแหง้งเจ้าไปกวดบ่งดูเพื่อนก็ว่าอยากไปยูว่าสิไปย,ยูแต่กับขาวเวียกบ้านการเมืองนะทุกคนเนาะอย,อยู่เหือนอยู่บ้านนะแมตีก็เลยแบบ บอกเพิ่นเคยบอกเพื่อนแล้วนะเพื่อนเคยจมนำแล้วเทือนหนึ่งก็เกิดเทือนหนึ่งสองเทือนนี่แหละเพื่อนมาเจ็บหลังแต่ก็พออระอดได้ยูมันตีบอกว่าอย่าให้มันเจ็บแหง้งอย่าให้มันเป็นแหง้งแล้วเอบนี้นะ่ะเพื่อนคือสิเจ็บแหง้งแล้วแบบโทรมาหาแล้วแม่สิออกไปกวดเ้อว่ะเจ็บหลังแห้งโอ๊ตบอดได้แล้วอ่ก็เลยสิออกไปหาเพื่อนอยู่เซโนเนาะให้อายนะออกมาพาเพื่อนออกมาจต่บ้านนะมาเจอกันอยู่เซโนนาะเมตติก็สิไปบึ่งว่าเพิ่นสิเป็นแนวไดเนาะไปเบิ่งการกวดของเพิ่นเนาะเฮาสิกวดนะย่น ทางลงสวรรค์คลินิกอย่างก็เอ้ยบอแมนฮุงหมอยงเอ้อฮุองหมอลาวเวียดเนาะทุกคนเนาะเพิ่นมาตั้งได้ประมาณจะตั้งปีได้เนาะพี่ก่ยนี่บ่เนานะเคยเห็นว่าหากะแล้วเนี่ยฮุงหมอลาวเวียดเนาะทุกคนอยู่ลาวเฮานี่ล่ะอยู่เซโนโนี่แหละเนาะทุกคนเนาะแต่ก็ไปเบิ่งตัวจริงว่ายังบ่ฮู้ว่าสิเป็นหยังแน่หั่นนะเพราะว่าแม่ของแม่ตี้น,น่ะเป็นนิ้วทงบีเนาะเป็นนิ้วทงบีนะกว,ว,วดไปกวดแล้วปีนี้ก็กวดแล้วได้กวดกะเพิ่นว่ามันยังน้อยอยู่ซําซํา เม็ดทวดินอีหย่างนายแซมนายทวดินแล้วแซมเม็ทดทวเหลืองอีอสั่งนี้แหละัวดตอนนั้นนะเพื่อนเลยว,ว่าบโบโบผ้บบาใหา้เมติเขาบอกใจแบบคันวาวคือสิโบเย็บอันอย่างสะสมหลายนะแต่ตอนนี้นาเพื่อนเย็บหลังแต่ก็บอกว่ามันเป็นผลข้างเคียงหรือว่าแบบมันเกี่ยวข้องกันว่าเย็บหลังกับนิวทงบีนี่นะไปเบื้องตัวจริงเนาะทุกคนเนาะถ้าเบื้องบนผลกวดออกมาบอกว่าสิเป็นอะไรนะเมติตื่นมาตกใจคำเพิ่น แม่ของแมตีโบได้ไปกวดจกเถื่อได้มม่จ่ไปอันกวดเล็กๆน,น้อยแบบคันเพื่อนเจบมันฮงฮงกับไม่จะเอาอยามากินเนาะแบบโบยองไปกวดแบบครบฮอบกวดแบบกวดนี่อย่างเคยขวดข่อกวดปีละครั้งนะเพื่อนโบยองเพื่อนบอยากไปกวดแล้วแบบยันมันเสียเงินหลายยันมันนันล้นรู้ฮะนะก<ม>็เข้าใจอยู่ครับคันเป็นมาแหง้งนีแห้งเสียหลายเนาะทุกคนเนาะความความคิดของแมตีฮะนะป้าทุกคนเจอกันยวนฮงหมอหรือว่ายวน เซโนกับโบวอยู่ขอ,องหมอเพื่อนให้ถ่ายคลิปหรือโบว์แต่ว่าไม่ตีนมาเล่าสู่ฟังก่อนเนาะทุกคนเนาะถ้า,พาบบคนคนเพื่อนบอกให้ถ่ายคลิปไม่ตีกับสิบวอได้ขออนุญาตแบบขออนุญาตแบบวอได้ถ่ายให้เอฟซีเบิ้งเด้อทุกคนเด้อยันแบบเป็นเสียมะะยารยะขนาดเนานะทุกคนไม่ตีสิ <laughs> อามีกับลาบปุ๋ยเลยเด้อใช่เบิ้งอามีก่อนเขาอะไรบุก <S <S ัก รับปุ๋ยเลยดีแต่อามีเลี้ยงง่ายนะทุกคนไปใส่กบไปแบบพกระบอกง,งอแงฮะนะอันนี้ก็การเดินทางแม่ตีได้เข้ามาส่งแมตตาอยู่บ้านสวนแล้วเนาะิ่นเอาอาหารการกินออกมาสู่มเมตากินอ,นอะทุกคนเจอกันอยู่เซโนดเดอ้อทุกคนตอนนี้เฮากัไดฮอดเซโนแล้วเนาะเมน่ะฮอดก่อนเฮาแม่ตีก็เลยบอกว่าเขาปวดก่อนเลยค่อย ยันมันซาสีเวลาเดน่โมยากให้เราท่าให้เราขอดกดเลยเนาะเซโนแล้วจ้าอย่ากูดได้แบบกดกดจะเป็นออกมาอะไรมันจะออกมาเป็นเนี่ยอะไรมันจะเป็นอนี่ยอะไรเพราะฉันเรียนปติกันโอ้เป็นปวดเท่นี่ความฝันเลยความฝันมังกรตางจากสี่ิตจริงแล้วหลัมันจะมาลงไปใช้หุบอรันเห็นร ีมกพูดเ,เทุ่เลยประเทอ,อมีเงินเังว่ากน้ำปืนจะเป็นรถสีดำเป็นเบิรงเลยอนะทุกคนเนาะเดบก็สิบบกาสไทคลิปอะไรเพราะว่ามันสิเป็นการเสียมารยาทเนาะทุกคนเพราะว่าโซลายุ่งหมอ,อ,หอนเพิ่นกับโมยังให้ไทคิปเนาะทุกคนเนาะเพราะมันจะมีคนไข้คนเจ็บมีอย่างหลายสารพัดนายเป็นที่กะซิบไทยไบเข้าขาวให้ทุกคนในเบิรงเนาะแล้วก็สิมาเล่าให้ทุกคนฟังเอาเออแล้วก็สิมาเล่าให้ทุกคนฟังเอา เย็บแหงก็คือชยอมาถึงขั้นมนแหงอย่างยอมมาเด็กพอแล้วนะทุนติสปีกองหงให้หน่เขาคืมาจอดอย่นี่คือจอดลงกอนมีลงน้อกันเออ้องหมอนี่แหละทุกคนหมอเราเนียนะทุกคนก็จัดหากะไรอยนี่แหละประมาณว่ามีรถวงหมอข้างแน่ได้เด็ หองหมอสากลหมอลาวิสากลห้อหมอสากลเดะบ่เป็น,นนะสากลนครนะหมอเซโนจับกล้องให้เลสบายดีแลสบายดีทุกคนเนาะอลันเอ็มทีเด้อบังคีบมาในเด้อเขาลง,งมาคีบคลิปลบคลิปล่างแม่ตีกระดองคลิปไปทุกคนอย่าเพิเลยติดตามแล้วก็อย่าเพิัน อย่างวะ่าเคยย่าพ่าวให้มาตีเด้อพอตรงนี้เขากับข้าเนาะเอามีกะรับคุยอีแหละมีรับเนาะทุกคนตัวกระต่ายอ๊ายต่ชังมันดิกระต่ายหูยาวยาวกระต่ายหูยาวยาวมาทุกคนไปบังทางทางไหนก็ได้ถ่ายอยู่บนเลยทุกคนอันนี้ชีคทไทยเป็นขาวๆแล้คือวาวในคลิปนะทุกคนเนาะอุ้ยอีจัง เวรบอกหให้กับผดีนี่แพได้พาแม่มาองหแเยเป็นมางน่ันซื้อทำใหแล้วจะดูว่าได้กี่รืเปล่าขีนำลูกมึงหนาลูกเป็นยังเอืออือตักรตาย Hết nào về vợ bà? bà của mày nó có được không hết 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 กดลิวดบ่ <c oughs> บอมนะนี่เย่เลือด <c oughs> บด่มันเป็นอะไรมันเจ็บบนเดียวบอ่เแ <c oughs> นหลังนเจ็บกแขนหลังนเป็น,นันเขยิ้บนเดียวหนี่กุญชงใส่บังเนึ่งนมืบีนะ เฮีายาม,มนันมันเกี่ยวกันแหละอันนี้ว้ายไปจับบอลฮึ่มวึ่ม

ตอนนี้เขาก็ได้นั่งรอถ้าฟังผลกวดนะพอไม่กวดไปแล้วเจาะเลือดแล้วเรียบร,ร,ร,ร้อยบวมสิออกมาอะไรนะทุกคนถ้าลุ้นนํากันถ้าฟังนากันเดอม์มิติซีมาเราสุพังว่าสิเป็นอะไรว่าสิมีอย่างแน่ฮะนะยันโฮมไลอันอยุบเบงคัะไหมอย่าทุกคนถ้าเบงหนกวดเนาะ รายงานข่าวไปเธอละหน่อยหน่อยเอ้าจับซิสิบอ่ะอ่าทุกคนผลกรดสบายที่นักกดพยานมันขึ้นผลกรดออกเลยดิผลกรดออกแล้วหมอเพิ่งกระท้วงว่าเครียดหลายหายแต่ลูกไฟลูกเคยลูกชาเพราะหัวเม็ดเลือดขาวขึ้นเม็ดเลือดขาวขึ้นบ่แม่นแต่หมอบ่ได้หายนะไม่คือเราหูเเองบ่ได้หายหมอบัดเดาต้อเค็ดต้องให้บ้าจีหายเพียงอ่ะ เคยเนาะเคยเห็ดมาแต่เกิดกาเมือกค่ะพยากนิ่มาไขลังน้อยนึงนีมาไขลังน้อยนึงอ่ะวเทระยาอแล้วก็ไขมันอบตับน้อยนึงเออนิวมาไขลานนีมีแต่เกมเออเม็ดเลือดขาวขึ้นหรือลงเม็ดเลือดขาวขึ้นเนาะก็เลือดขาวขึ้นน้่แม่นี้ละ คัหอดูจะพูดถึง่าออกอกายข้งในล้แฉแฉ่ต๊กใครบอกประจําเดือนใกล้ซีมัเกิดเลยขึ้นขึ้นเลยแกแล้วไายนี่ใครบอกแม่จะนี่ในตุ๊กใครบอกน้าเบอเราาอาหารกาลัง่ายเลยในนใครบอกตตุ๊กตัวตกไว้คือพัทเล็กบักพัทเล็กน้าไอตัวเี้มี้อนก็คือตั้งอะไรอุิณาเาเข้าไว้ี่เหลอยังน แต่มีหลายโรคอยู่เนาะขาดทาเล็กโรคสลานั่นหละค่ะว่าใไมครับอืมฮะขมันโอ๊ตับม่อันตรายเด้อไขมันอบคตับนะคันขาดทัดเล็กคุณก็ให้กินพวกอาหารโคตรงโคตับแบบสลาอะไรประจำเดือนเลาวกับิีมดแน่กับผ้าให้เจ็บนั้นเจ็บนี้อะไรควรจะให้กินํามัน หายออกกับร่างกายก็ชวนผัวเล่นกับมาเล่นเนาะเอาจกเล่นผู้เดียวเป็นเป็นแทงนั่งอนาคาไขมันคือกันย่างเอากรได้บเตมเล่นมันให้เมื่อยเดินใหมันวัวอ่ะตอนนั้นแหละเนาะสบายดีแล้วสบายดีแล้วเออสบายดีแตต่จนคลิปคือเป็นยังเนาะเมื่อที่นายันแบบเพื่อนแบบยันได้เจาะได้ผ้าอย่างนั้เพราะว่าเพื่อนเป็นนิ้วโทบียังบโบเตมคันคาเพราะว่าเพื่อนเป็นนิ้วโทบี ทาผลทาเอายาผลกดออกมาแล้วมีแต่ทาเอายาทุกคนโอเคสรุปกระชับนี้แหละแล้วเขาสิไปใส่บโตเขากระชับทีท้ายโตเด้ออ้าก็ไปกินชีดาดแบบเพิ่มไขมันอีกเอาอีละผมให้ยังอี้ละนะถือว่ามือนีะจบเนาะบ่อยกินเช็ป่านี่มัดสอกบ่อยกินโอเคทุกคนป่ะเตรียมเอายาอ่าออกจาก โรงพยาบาลอลไรเด้เอ,อทุกคนอ่นมีมิตรอยากลีนกล้องเลยนี่เนอ้อจริงติ๊งตริงจริง,งอ่ะชิบะใช่ต่อปนี่ชิบะโล,ล่งใจแหละมาหาหมอโล่งใจแล้วทั่วจะสบายใจขึ้นยันคนปิดไปเนี่ยนะแต่ว่าก็มีหลายโรคยุ่งสะสมกันนะแต่ก็พยายามกินน้ำหลายคือหมอบอกจะได้ยินเสียงอย่าเป็พยายามกินน้ำหลายแล้วกับอกให้มีอย่างเครียดหลายเพราะมีเลือดขาวสิขึ้น เ,เคื่ันเป็นบบคนเท่าเลยเป็มักคิดอยียงจุิกจุกจกมิ้าะเออลการาเนอกว่า,วาวไง,ไง่ายๆก็คือบ้านเมืองเขาก็บลกาาแหละาทุกคนว่าจะพาไปกินเชนด่อยากกินข้าวเนาะทุกคนเจอกันที่้านเชนด่าหนุ่ม่อนเก่าคนเดิมมีกระดูกชกจัดจัดอยู่จัดเลยเฮ้ยป่วยไป มานี่เลยมานี่เลยสบายใจเลยวันนี้อ่ะโลซสลานะลขอของนุงขนมีมาอยู่น้ำมันประสานเลยคืนทุกคนเจอกันยี่หันชินดาเ้อทุกคนเอ้ยจะพามาตอนนี้เขาก็ได้กินชินดาเรียบร้อยเนาะแต่ว่าเขาบริไทยเขามาเวหาลิตมาเอาของป้าตกมาบึงเป็นจัดเจ่ง กินนหอมดิเนาะไม่ใช่นะยังไม่ได้ีนะโั่นโอ้ไม่ต้องพูดปรรทุนทำลายไดาค่ะลนลน้องกหนานี่หันอาิสตาตีโอ้นี่ส้มคนนี้งามไปเที่ยวอันนะสองตสุดท้ายไปเที่ะสายอะไรก็้น ปสองคนฮะกับหน้านยู่คุณยังชิปป้หาเดี๋ยวไปกับป๋งอนรในโอ้ปาร์ตี้ตลอดเว้ยเฮ้ยเขาคือโบไปนะเขาปาร์ตี้ใส่ยังดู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 ลูกหดูดูดูไปไหนบดลูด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 ปดูดูดูดดูกูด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 ูนูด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 ูู่ดููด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 ูหนดูดูดูดอาอููไ เอออาทีเป็นนาขาวไฮโละตัวอะไรเล็กๆเนี่ยเป็นนางสาวไฮโตัวอะไรเล็กๆเนี่ยเอ้ยักติอ่ะเฮ้อมองควาชิชิถือกดนมชิชิถือกดนมใช่แม่เบสบ่อยเงะไปดูดดูดหาน้ำหลังด้วยอันนู้นกวนพักกี่ไว้ก่อนฮอจิมาแหวนเอากล้องเพราะอาริสพูดถึงเอากองกันมันจะคือกองจอดนี่บปล่ Rồi <laughs> sao tay con không cầm